สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องเฟิร์นอยู่ที่โกดังรถเข้าใหม่นะคะ คุณลูกค้าโกดังรถเข้าใหม่นะคะ มาพร้อมรถนะคะ อัปเดตล่าสุดเลยนะคะเพิ่งมาถึงวันนี้นี่เองนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า วันนี้หนูจะเอารถคันไหนนะคะ มาให้ดูสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda City นะคะเป็น หนึ่งจุดห้า วี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมเลขไมล์นะคะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ แปดหมื่น กิโลกรอบราคาเพียง สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ เป็นรถเข้าใหม่เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้น่าสนใจเลยนะคะ ไปค่ะ ในส่วนของคันที่สองนะคะ คันนี้ก็น่าสนใจอีกเช่นเคยนะคะ คันนี้เป็น Altis หนึ่งจุดแปด วี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด เลยนะคะ มาพร้อมเลขไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาเดิมนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะสำหรับล็อตนี้นะคุณลูกค้าขาเป็นอันติสไมล์น้อยล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นล็อตสุดท้ายเลยนะคะ จะไม่มีแล้วนะคะสำหรับปีนี้เนาะคันนี้นะคะย้ำอีกทีหนึ่งนะเป็น หนึ่งจุดแปด วี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะกรอบราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ คุณลูกค้าถ้าสนใจต้องรีบจับรีบจองกันเลยนะ ในส่วนของคันนี้นะคะ มากันเลย คันนี้เป็น Toyota นะคะ Altis หนึ่งจุด หนึ่งจุดหก อี นะคะ คันนี้เป็นตัว ซี เอ็น จี นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นรถปี สองพันสิบหก เนาะ คันนี้ลูกค้าถามหากันเยอะมากนะคะ หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ปี สองพันสิบหก กรอบราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟังไม่ผิดเลยนะคะ ปี สิบหก กรอบราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ถามหา Eco Car นะคะ คันนี้ก็เป็นอีกรุ่นนะคะที่น่าใช้เลยนะคะ คันนี้เป็น Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี นะคะ คุณลูกค้าบอกเลย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ นะคะ มาพร้อมเลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลนะคะ สองหมื่น กิโลนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ กรอบราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคันเนาะ คันนี้เป็น Altis หนึ่งจุดแปด วี นะคะ ที่น้องบอกเป็นล้อสุดท้ายนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด นะคะ กรอบราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ไม่ หกหมื่น นะคะ คุณลูกค้าเหลือ สอง คันเนาะ ล้อสุดท้ายแล้วของปีนี้นะคะ ไป สำหรับคันนี้เลย คันนี้นะคะ เอาใจคุณหนุ่มๆบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะคะ กรอบราคาเพียง สี่ แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาเบาๆสีขาวแบบนี้นะคะ ถูกใจใครต้องรีบจับรีบจองเลยนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะคะ เอาใจสายลุยนะคะ คันนี้เป็น Fortuner นะคะ สามจุดศูนย์ วี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบ นะคะ กรอบราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่น บาทนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าตอนนี้หายากนะคะ ลูกค้าถามหาเยอะนะคะ มาไวไปไวนะกรอบรถ Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบ นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่น บาทนะคะ สำหรับรถทั้งหมดนี้นะคะ ที่น้องเฟิร์นเอามารีวิวนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพเลยนะคะ เรามั่นใจมากว่ารถของเรานะคะ เป็นรถคัดเกรดคุณภาพนะคะ เราจึงกล้าโชว์สดๆ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะรถยังไม่ได้มีการถูกปรับสภาพนะคะ แต่สภาพคือสวย สีสวยนะคะ และรถไม่มีชนมานะคะ รับ รับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน แล้วที่สำคัญร้านเรานะคะ จะเป็นรถไมล์แท้เดิมทั้งหมดนะคะ ไมล์เยอะหนูขายไมล์เยอะ ไมล์น้อยขายไมล์น้อย ไม่มีการกอไมล์นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณลูกค้าซื้อรถของเราไปนะคะ เข้าศูนย์เลย ถ้าไม่มั่นใจเนาะ เข้าศูนย์เลยให้เพื่อให้ลูกค้าสบายใจนะคะว่าถ้ามีรถชนหนักหรือมีการกอไมล์นะคะ เอากลับมาคืนบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ สิ่งแรกยืนหนึ่งในการรับประกันครั้งนี้เลยนะคะ ปะเหลืออีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็เป็นรถที่ถามหามากันเยอะเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด จี นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบ นะคะ กรอบราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คุณลูกค้าจ๋า หนึ่งจุดแปด จี นะคะ หนึ่งจุดแปด จี ออปชั่นจัดเต็มนะคะ กรอบราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจหนูอยากขายเนาะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะสนใจเป็นสไตล์ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ รถใช้งานแบบ Toyota Altis นะคะ หรือว่าจะเป็นรถกระบะ Revo นะคะ เราก็มีให้เนาะสำหรับลูกค้าที่ชอบนะคะ อีโคความประหยัดน้ำมันนะคะ เราก็มีนะคะสำหรับล็อตนี้นะคะ เข้ามานะคะ หลายคันเลยให้เลือกชมนะคะ เป็นรถปรับก่อนปรับสภาพนะคะ ถูกใจนะคะ ให้รีบติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าถามว่าอยู่ต่างจังหวัดออกได้ไหมออกได้นะคะ คุณลูกค้าขาโทรมาสอบถามเลยตามเบอร์ด้านล่าง และเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามานะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ทุกจังหวัดเลยทั่วประเทศไทยนะคะ และสถานการณ์โควิดตอนนี้น่ากลัวนะคะกำลังระบาดหนักนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ก่อนออกจากบ้านเนาะสวมใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ ขยันล้างมือนะคะ ด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ